ดียามเช้านะครับ วันนี้พามาชม ทุเรียนนะครับ ทุเรียนปีกว่าแล้วนะครับ อยู่ อยู่สุรินทร์นะครับ อยู่อำเภอประเชษ บ้านโพใหญ่นะครับ มาดูครับ แต่ละต้นนะครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนปีกว่านะครับ มีปีกว่าแล้วก็ต้นเพิ่งปลูกด้วยนะครับ ดูครับลำต้นของเขานะครับ มีตายบ้างรอดบ้างนะครับ เดี๋ยวดู นี่อากาศยามเช้าๆนะครับ นะครับ ตัวนี้กำลังแตกยอดดีเลยนะครับ เพิ่งวางระบบน้ำนะครับ ดูต้นนี้ครับ สูงนะครับต้นนี้สูงแบบประมาณ เมตรแปดสิบครับ นี่ ดูครับ ใบของเขาครับ เขากำลัง แทงยอดออกมานะครับ แล้วก็มีต้นกำลังปลูกนะครับ ปลูกได้ประมาณ สามสี่วันนะครับ ยอดกำลังมานะครับ ปลูกอยู่ทุ่งนานะครับ ดูดิน ดินเขา ลอกหน้าดินออกนะครับ ผม ปรับสภาพดินแล้วก็ปลูก ตัวนี้ได้ประมาณ เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ เพิ่งเพิ่งลงปลูกนะครับ ยอดเพิ่งออกมา ดูนะครับ มาดูต้นที่มันจะตายแล้วนะครับ มันเพิ่งถอดยอด มาใหม่นะครับ อันนี้สวยนะครับ เพิ่งออก ดูแต่ละต้นกันครับ ตัวนี้จะเป็น พันธุ์พวงมณีนะครับ ยอดกำลังมานะครับ ผ่านหน้าหนาวมาได้แล้วครับ อันนี้จะเป็นหนามดำ ยอดก็กำลังออกมานะครับ หนามดำ มันก็มีต้นเงาะนะครับ ต้นเงาะ ตอนแรกต้นนี้จะตายแล้วนะครับ ยอดกำลังออกมา ลำต้นแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับปลูกได้เดือนกว่าแล้วครับ ปลูกแซมเรื่อยๆนะครับไม่ต้อง กลัวครับถ้าตายก็ ตายก็ซื้อมา มาปลูกใหม่นะครับ ปลูก จนกว่าจะรอดนะครับ เท่ากับเราศึกษาไปด้วยนะครับแล้วต้นนี้ครับ สูงมากครับ ครับคลิปนี้ก็ ถ่ายชมเพียงเท่านี้นะครับ ทุเรียน สุรินทร์นะครับ ไม่จำเป็นต้องดิน ยังไงก็ปลูกได้นะครับผมว่า ครับสวัสดีครับ